ความจริงใจให้กันนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจว่า อนาคตเรา ต้องรวยแน่นอนนะคะ เพราะไฮเวิร์นช็อป ให้เราได้นะคะ ยิ่งเราได้อยู่ในทีมนี้นะคะ ยิ่งมีความสุขแล้วก็มั่นใจมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านจิตินันท์อัครประสานะคะ ทีมเราร่ำรวยแน่นอนค่ะขอให้เชื่อมั่นและศรัทธา อย่างจริงใจจริงจัง ลงมือทำค่ะแล้วอย่าลืมบอกต่อคนสี่คนนะคะรับรองพบกันที่ความสำเร็จแน่นอนค่ะขออีกสักหนึ่งท่านค่ะท่านสุดท้ายที่จะมาปิดฟลอร์ในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเรียนเชิญผู้กล้าเปิดไมค์อีกสักหนึ่งท่านค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมจักรีพลเนตรยารักษ์ ข้าราชการบำนาญอยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ สปอนเซอร์ผู้แนะนำเข้ามาในไฮศิวิไลแล้วก็โค้ชนัดเรา คนเก่งของเรา ผู้นำที่เยี่ยมยุทธ ของเรา ได้อัพสูงการรัฐมาปลอดครับ ก็ ครับที่มีโอกาสได้พูดคุย ไป enjoy กัน เป็นกันเองนะครับ เราโชคดีแล้วครับที่เราได้เข้ามาเรา ในเวลาที่ ถูกเวลา ถูกที่ถูกเวลาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาแน่นอน ตั้งแต่ผม เข้ามาอยู่ในไฮแล้วก็ได้ เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ เพื่อ รับ อม เพื่อเราได้เรียนรู้ได้รู้จริงรู้กว้างรู้ลึก ในสิ่งที่เราทำ ที่เรามั่นใจ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามา ในไฮเบิร์นจอบ เข้ามาถูกที่ถูกเวลาแล้วล่ะครับ ได้เป็นต้นสายต่อไปอนาคตเรา ท่านประธาน เปิดโอกาสให้คนไทยได้เป็น upline ของคน อีกหลายๆประเทศ ที่เปิดตอนนี้แล้วก็ ไทย อเมริกาสิงคโปร์มาเลเซียลาว ต่อไปก็อีกหลายประเทศ ยอดขาย จะถล่มทลายแน่นอนครับเพราะว่านวัตกรรมของ แลบ ลาบอราทอรี่ของเราที่มี เภสัชกร ทีมแพทย์ทีม หมอที่ วิจัย สินค้านวัตกรรม ให้เราได้ใช้ ลึก ระดับ ไมโทคอนเดรียซึ่งเล็กกว่าเซลล์เล็กกว่า เซลล์ปกติของเราที่มี หลายล้านเซลล์ร่างกายของเราที่เสื่อมถอยไปใน ตามอายุขัยนะครับ เป็นการที่เราได้เข้ามาถูกที่ถูกเวลาแล้ว เราจะก้าวไปด้วยกัน สร้างเงินล้านกับธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ ลอยฟ้านี้ด้วยกันครับ เพราะว่า เราจะเห็นความแตกต่าง ของให้เรา ที่ท่านประธานได้ พูดได้ชัดเจนเต็มปากเต็มคำว่าเป็นไบนารี่แรกของโลกที่จ่ายอย่างไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ อาจารย์ปริยาก็ยืนยันแน่นอนว่า ไบนารี่เดียวไบนารี่แรก ไบนารี่เดียวโลกที่จ่ายได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ไบนารี่อื่น มีจำกัด อย่างมากก็35 ล้าน มี overpay เราพูดอย่างมั่นใจว่า ไม่มีขีดจำกัดสร้าง รายได้หลัก แสนหลักล้านต่อเดือนได้ภายในระยะเวลา3 เดือน 1 ปี ไม่เกิน3 ปีตามความสามารถตามความ มุ่งมั่นของเรานั่นเองนะครับ เพราะเห็นความแตกต่าง ก็เราใช้เงินทุนไม่มาก ไม่ต้องขายสินค้า เพียงแค่เราเป็นเครือข่าย ที่เราจะซื้อกินซื้อใช้เป็นเครือข่าย ผู้บริโภคขนาดใหญ่ เราคิดดูนะครับว่าเรามี ลูก4 คนลูกมีหลานให้เรา4 คน ลูกมีหลานให้เรา4 คนหลานมีเหลนให้เรา คนละ4เหลนมีลือ ให้เราอีกคนละ4ก็เป็นองค์กรใหญ่ประมาณ340 340ก็มีเพื่อนมีญาติอีกคนละ10ก็เป็น 3,400 เป็นองค์กร เป็นเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ครับ นั่นคือรายได้ที่เรา ใช้เวลาไม่นาน สร้างเงินล้านในการที่เราจะใช้ ในการสร้างเงินล้านได้ ใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ที่รู้กันก็คือใช้คุณธรรมนำธุรกิจ ไม่ได้ใช้ความโลภนำธุรกิจนะครับ ตอนนั้นก็จะ เห็นว่า ธุรกิจเน้นความเจริญทางโลกอย่างเดียว เรา ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจคุณธรรมนำธุรกิจจริงๆครับ ที่เรามีหลักสูตรสร้างชีวิตของเราเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตจริงๆนะครับทั้ง7 โมงเช้า เรา 17 โมง อาจารย์สริยาเราเคยเรียนเราเคยใช้เวลา ในการทำงานในการเรียนมา เรา ทุ่มเทให้คนอื่นรวยมาแล้ว เรามาทุ่มเทเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรกับไอเวิร์นช็อปด้วยกัน ดีกว่าไหมครับ เราจะ สำเร็จไปด้วยกันนะครับกับ ไอเวิร์นช็อปคุณธรรมนำธุรกิจของเรา ครับ เพื่อที่เราจะ สู่สิ่งที่เราปรารถนา คือ เงิน สุขภาพ เวลา เป็นเจ้าของชีวิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นชีวิตของ เจ้านาย เราได้เป็นเจ้านายของตัวเองแท้จริงไม่ใช่เป็น คนของ นายจ้าง ที่เรา ผู้เจ้าของงานของเรา รายได้ที่เรามี เราก็สามารถ มีกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งที่ใครยังทำงานประจำอยู่ก็ จัดเวลามา เรียนรู้ กับมหาวิทยาลัยชีวิต ของเรา สำเร็จไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณท่านจักรีพล เมษยารักษ์เป็นอย่างสูงนะคะ ทุกท่านคะ ทุกท่านโชคดีมากค่ะ ท่านมาถูกที่ถูกเวลาดังที่ท่านจักรีพลท่านได้บอกเราไว้เมื่อสักครู่นะคะททท.ค่ะ ทำทันทีทำดีที่สุดแล้วพบกันที่ความสำเร็จ500 ล้านบาทแน่นอนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอปิดกิจกรรม ของค่ำคืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้มีวาจาใดที่ไม่สุภาพหรือทำให้ทุกท่านไม่สบายใจ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมพรสอนศรีและขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ ก็ขอฝาก 4 อย่าง ที่ควรมีกับการใช้ชีวิต ไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ อย่าท้อกับชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา อย่าแคร์คำนินทา อย่าดูถูกตัวเราเอง ขอบคุณทุกท่านค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แต่ก่อนที่จะ